พวกท่านจะเชื่อได้อย่างไร หากท่านยังยอมรับคำสรรเสริญกันเองแต่ไม่แสวงหาคำสรรเสริญจากพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว คุณไม่ต้องการพระเยซูเพราะคุณชอบคำสรรเสริญจากมนุษย์ คุณอยากทำตัวเป็นศูนย์กลางคุณอยากจะเป็นคนควบคุมคุณอยากได้รับการเชิดชูอยากจะได้ไปซะทุกอย่างอยากให้คนมารู้จักคุณลองไล่ดูว่ามีข้อไหนที่เหมือนคุณบ้าง ผมผมเหรอบอกเลยว่าหมดทุกข้อ ผมเคยปล่อยให้อำนาจมนุษย์ ครอบงำจิตใจของผมเอาไว้ เพราะความเป็นมนุษย์ ผมจึงยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จนเมื่อ พระเจ้าเคลื่อนไหวและทำลายตัวตนเก่า เปลี่ยนแปลงให้ผมกลายเป็นคนใหม่ให้เกลียดชังมันและต่อสู้กับมัน วันแล้ววันเล่าซึ่งมันทำให้ผมอยากจะมีความเชื่อที่เข้มแข็งกว่านี้ นั่นเพราะว่าพระเจ้าสำแดงพระองค์เพื่อช่วยผมทำลายตัวตนเก่าให้ตายในทุกวัน คุณไม่มีทางเชื่อถ้าคุณยังรักการสรรเสริญของมนุษย์แต่ไม่ใช่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์